สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องของน้ำ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิป Random Love Message นะคะ ที่จะใช้แค่ไพ่ข้อความเท่านั้นในการ Random นะคะ เพื่อไปดูความรู้สึกของเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงเนี่ย ว่าเขารู้สึกยังไงเนาะ Random นะคะ สามารถดูได้ทุกลัคนาราศีเลยนะคะ เราก็จะไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ขอให้รับเฉพาะคำทำนายที่ดีกลับไปเท่านั้นนะ ขอเริ่มนะคะที่สำรับนี้เนาะ มา ขอข้อความจากเขาคนนั้นนะคะ ถึงเพื่อนๆที่มาเจอแรนดอมนี้เลยค่ะ วันนี้จะเป็นข้อความของใครนะ เดี๋ยวไปดูกัน ขอพลังงานจากเขาคนนั้นนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ในครั้งนี้ด้วยในการไกด์ไลน์นะคะ มา ข้อความแรกนะ เป็นเพราะเราเองเราไม่เชื่อใจใครง่ายๆ จริงๆตอนนั้นก็ดีนะ ถ้ามีโอกาสเราก็อยากเจอเธออีก เป็นเราได้ไหม ที่จะยืนอยู่ตรงนั้นข้างๆเธอ จะไม่ทำให้เธอเสียใจอีก อยากเจอเธอเร็วๆ เราส่องโซเชียลเธอทุกวัน ฟังเพลงแล้วคิดถึงเธอ มีไพ่เพลงพอดีเลย <laughs> รอก่อนได้ไหม รอหน่อยนะ มาข้อความหนึ่งนะคะ I miss you เขาคิดถึงคุณมากเลยนะคะ ส่องโซเชียลเธอส่องโซเชียลคุณทุกวัน อยากเจอเธอมากๆ เขาบอกว่าเขาอยากเจอคุณมากๆ มาต่อไปข้อความภาษาอังกฤษนะคะ เขาบอกว่าคุณน่ะอย่าใจร้ายกับเขาได้ไหม My happiness นะคะ คุณคือความสุขของเขา เขาเสียใจนะคะ เขาอยากจะขอโทษคุณ เขาดีใจนะ ที่เขาได้รู้จักคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณนั่นแหละ อาจจะเป็นโซลเมทของเขาก็ได้นะคะ มันเลยมีความรู้สึกแบบ แปลกๆเกิดขึ้นสำหรับเขา และในตอนนี้เขาพร้อมแล้ว เขายังคงรอคุณอยู่นะคะ รอด้วยความสุขด้วยแบบมียิ้มแบบอีโมจินะคะ <laughs> เขาบอกว่าเขาเป็นห่วงคุณมากๆเลยนะ แต่เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะคะ มาอีกข้อความหนึ่ง เขาอยากให้คุณอยู่ในพลังงานที่ดีนะคะ ขอให้คุณคิดบวก แค่นั้นเขาก็มีความสุขแล้ว เพราะเขายังไงเขาก็ชอบคุณนะคะ ทุกเวลาแล้วก็ชอบตลอดเวลาเลย โอเค ต่อไปไพ่หัวใจนะคะ Random Love Message ก็จะไพ่เยอะนิดนึง กาลเวลาพาเธอเข้ามาและกาลเวลาก็พาเธอจากไป เพราะเธอฉันถึงรู้สึกรัก เพราะคุณนะคะ เขาถึงรักเป็น คุณทำให้เขาได้รู้จักความรัก และตอนนี้งองแงแล้วค่ะ ไม่รู้งองแงอยู่ตรงไหน <laughs> งองแงอยู่คนเดียวนะคะ ขอโทษที่ต้องใจร้าย อยากเป็นคนที่เธอสนใจ งองแงแล้วสนใจหน่อย หึงได้ไหม ในฐานะคนที่แอบชอบ อ่ะ อีกแถวหนึ่ง นิ่งๆ แต่จริงๆเขินนะคะ สังเกตเลยถ้าเขานิ่งเนี่ยแปลว่าเขาเขิน คิดถึงเสียงของเธอจัง ข้อความสุดท้าย อยากติดต่อมาแต่ไม่กล้า ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอคำแนะนำให้ความสัมพันธ์นี้หน่อยเนาะ เดี๋ยวปิดท้ายด้วยไพ่เพลงกันนะคะ เขาบอกเขาฟังเพลงแล้วเขาคิดถึงคุณ โห โซเมทนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นคู่กันก็ได้นะ ลองสังเกตความฝันดูนะคะ ถ้าคุณฝันถึงเขาเนี่ย ก็แปลว่าเขาฝันถึงคุณด้วยเช่นกัน ความรู้สึกมันอาจจะเชื่อมโยงกัน มา เรามาดูไพ่เพลงที่นับไปอัพมานะคะ เพื่อนๆบอกว่าป๊าดทำมา200เพลงนะคะ <laughs> ขอสับนิดนึงเนาะ ขอเพลงให้ความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ อาจจะเป็นเพลงของคุณหรือว่าของเขาก็ได้ ลองไปฟังดูนะ เพื่อนๆอาจจะเข้าใจนะคะ ความรู้สึกของเขามากขึ้น โอเค ล้วงเลย ที่จริงฉันก็เจ็บนะคะ ของณเดชน์คุกิมิยะ ข้างกายนะคะ เขาอยากเป็นคนที่อยู่ข้างกายคุณ <laughs> ขอบคุณที่รักกันนะคะ ของโปเตโต้ อ่ะ อีกเพลงหนึ่ง น้ำเต็มแก้วนะคะ ของดาเอนโดฟิน ใต้สำรับก็คือที่สุดในโลกนะคะ มาขอเพลงภาษาอังกฤษหน่อย ให้ความสัมพันธ์นี้ อยากได้เพลงที่ล้วงไปมากเลยแต่มันติดไปแล้วนะคะ อ่ะ Photo ID นะคะ เพลงนี้มาอีกแล้ว มาอีกเพลงหนึ่ง เอาใบแรก Make You Mine ของวงนี้เลยลองฟังในฉบับแปลไทยนะคะ อาจจะเข้าใจความรู้สึกของเขามากขึ้นเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ พอดีน้ำลืมนะคะ ลืมดูตัวอักษรให้ว่าสารนี้มาจากใครนะคะ ขอดูตัวอักษรชื่อของเขาคนนั้นหน่อยเนาะ ก่อนที่เราจะไปจบคลิปกันนะคะ ล้วงไปเลย นี่ ฟึบ มีตัวอะไรบ้างชื่อของเขาคนนั้น ก็จะมีตัว D นะคะ ตัว A ตัว U ตัว Q ตัว L ตัว E ตัว G ตัว T ตัว R นะคะ แล้วก็ตัว O ตัว R อีกแล้ว แล้วก็มีตัว I ตัว C ตัว E ตัว U อีกแล้วนะคะ ตัว F ตัว K อักษรพวกนี้อาจจะอยู่ในชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลของเขาคนนั้นก็เป็นไปได้นะ ที่ต้องการส่งสารนี้มาถึงคุณนะคะ ก็จะประมาณนี้ขอให้ทุกคนนะ สมหวังในความรักนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย